สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมนางฟ้าสวยๆหนึ่งคันนะครับ สวยหนึ่งในร้อยได้เลยครับ รุ่นนี้คันนี้นะครับ กับ HONDA CIVIC FD นางฟ้านะครับ ปี สองพันหก หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส รถสวยสภาพเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เงินสดใครจะผ่อนเครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ ห้าพัน บาทโดยประมาณ ห้า ปี เครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงิน ศูนย์ บาทเพียงเท่านั้นนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้คัดและเช็คมาอย่างดีนะครับ สวยหนึ่งในร้อยติดเรทนี้ได้ครับ รถภายในสวยภายนอกงาม ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ กว้างขวางทรงหรู คันนี้เป็นคำตอบที่น่าสนใจสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ทรงสวยๆ ราคาไม่แรงเน้นคุณภาพ FD นางฟ้าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ปี สองพันหก ครับ กับรถสภาพสวยๆ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร เป็นมือที่สองนะครับ แต่สภาพโดยรวมดูแลมันดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เจรจาสอบถามนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ ไลน์ได้โทรได้นะครับ รถอยู่บางแคนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ ยางดอกลึกใช้งานกันได้อีกยาวครับ รถสภาพนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บทำอะไรนะครับ เช็คและดูแลระบบมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ กับ FD นางฟ้า หนึ่งจุดแปด ออโต้ตัว E นะครับ เช็คและหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของนางฟ้าขับหรือ Civic ขับนะครับ ตัวนี้สวยครับ มือที่สอง คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยทีเดียวครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสภาพโดยรวมใช้งานได้เลยครับ งามทั้งนอกและในสมชื่อครับ สวยนางฟ้าแน่นอนครับตัวนี้ ลองชมดูนะครับ รถคัดและเช็คมาทุกระบบนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าเน้นหารถสวยเดิม คัดไม่ได้เช็คไม่เป็น เราคัดให้เราเช็คให้ครับในส่วนของการคัดรถนะครับ เราก็จะคัดอันดับแรกครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ เพราะส่วนนี้จะดูกันยากนะครับ และก็ซ่อมบำรุงดูแลยากมากๆครับ รองลงมาก็เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างต้องสมบูรณ์ครับ ฉะนั้นคันนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ใครที่สนใจชอบ FD ชอบนางฟ้า ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ รถสวยคัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ราคาไม่ถึง สองแสน เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องเดินทางมาเองนะครับ รถคันนี้ซื้อไปจบแน่นอนนะครับ ไม่สวยไม่คัด ไม่ดีไม่ส่งต่อนะครับ เอาเป็นว่านำมาฝากนำมาให้เลือกนะครับ สมาชิกลองเลือกและชมตัดสินใจดูได้ครับ รถสวยมากๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมของจริงครับ รถสวยรถงานเราคัดลองเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อได้ซื้อครับ จัดได้จัดครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบแบบไหน ก็อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่คัดและชี้เป้านะครับ นำเสนอและการันตีการจัดส่ง